สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สอง พฤษภาคมค่ะ เค ที Blockchain รอดหวุดหวิดยังไม่โดน Stop Loss หลังกรรมการ วี เอ อาร์ ตรวจสอบละเอียดด้วยวิธีหาค่าเฉลี่ย เอ็น เอ วี สอง กองทุนหลัก โดยถ่วงน้ำหนักคร่าวๆ เจ็ดสิบ สามสิบ ขณะตัวแปรสำคัญคือ Bitcoin เริ่มยืนแถว ห้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญกว่าๆ ซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับต้นทุนเฉลี่ยของผู้ลงทุน Spot อี ที เอฟ รอบล่าสุด เฟดคงดอกเบี้ยตามคาดพร้อมประกาศลด คิว ที จาก หกหมื่น ล้านเหรียญต่อเดือน เหลือ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อเดือน ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดเคยคาดไว้ว่า สามหมื่น ล้านเหรียญต่อเดือน นักวิเคราะห์บางรายชี้ เฟดแถมมาอีก ห้าพัน ล้านเหรียญ เพราะอยากส่งสัญญาณผ่อนคลาย สร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุนว่า ถึงจะลดดอกเบี้ยยาก แต่ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ เฟดก็คงไม่กลับไปขึ้นดอกเบี้ย ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงแรงแตะ เจ็ดสิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรล ขานรับข้อมูลสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้นมากกว่าคาด ท่ามกลางกระแสเก็งกำไรเรื่องหยุดยิงกาซา เวลานี้ตลาดจีนดูดีที่สุดจริงๆค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันนะคะ Set Index ปิดเมื่อวันอังคารที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า จุด บวก ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดัชนีปรับตัวบวกดีกว่าคาด โดยมีแรงซื้อในกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก อาหาร และเครื่องดื่ม โดยกลุ่มธนาคารมีแรงซื้อเก็งกำไรจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงยาวนาน ขณะที่กลุ่มอาหารได้แรงหนุนจากราคาหมูและไก่ฟื้นตัว และเครื่องดื่มจากอากาศที่ร้อน ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันอังคารที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแกว่งไซด์เวย์เนื่องจากตลาดรอติดตามผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลงเมื่อวานเนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายก่อนรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด นิกิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเนื่องในวันแรงงานค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธหลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดในการประชุมครั้งล่าสุด โดยคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ดีค่ะ การร่วงลงของหุ้นบริษัทผลิตชิปได้ฉุดดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดในแดนลบ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามจุดสองเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันสิบแปดจุดสามเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าจุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทำการเนื่องในวันแรงงาน ทางฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยดอลลาร์ปรับตัวตามทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ชะลอตัวลง หลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดในการประชุมครั้งล่าสุด และประธานเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไป ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายน ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธ ลบไป สาม จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นอย่างเหนือความคาดหมายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ถึงอุปสงค์ที่อ่อนแอลง นอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังปรับตัวลงหลังมีการคาดการณ์ว่าอิสราเอลและกลุ่มฮามาสอาจจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสาม ดอลลาร์ สี่สิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันพุธก่อนที่นักลงทุนจะรู้ผลการประชุมของเฟด โดยตลาดทองคำนิวยอร์กปิดทำการซื้อขายก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สองเดือนมิถุนายนบวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ